สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนสอนภาษาเกาหลียอนฮวา มีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาชีพมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ
의사 의사 แปลว่า หมอ คันโฮซา คันโฮซา แปลว่าพยาบาล คีซุลจา คีซุลจา แปลว่าช่างฝีมือหรือผู้เชี่ยวชาญ ชูบู ชูบู แปลว่า แม่บ้าน โชจงสะ โชจงสะ แปลว่า นักบิน ฮักแซง ฮักแซง แปลว่านักเรียน โซบังกวัน โซบังกวัน แปลว่าพนักงานดับเพลิง เฮซาวอน เฮซาวอน แปลว่าพนักงานบริษัท ซอนเซงนิม ซอนแซงนิม แปลว่าคุณครู โยลีซา โยลีซา แปลว่า พ่อครัวหรือแม่ครัว คูนิน คูนิน แปลว่าทหาร คยองชัลกวัน คยองชัลกวัน แปลว่าตำรวจ มียงสะ มียงสะ แปลว่าช่างเสริมสวย อุนจอนกีสะ อุนจอนกีสะ แปลว่าพนักงานขับรถ นงบู นงบู แปลว่าเกษตรกร อบู อบู แปลว่าชาวประมง คาสุ คาสุ แปลว่านักร้อง ซอนสุ ซอนสุ แปลว่า นักกีฬา